สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้ลุงหนวด มา ต่างจังหวัดนะครับมาต่างจังหวัด มาเยี่ยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่บ้านของเขา พอดีเลยถือโอกาสถ่ายทำบรรยากาศแถว หมู่บ้าน แกให้ชมกันตอนนี้กำลังอยู่ในส่วนหลังบ้านของแกนะครับ เห็นนะลุงก็ลงถ่ายทำวิวที่สวยตรงหลังบ้านให้ชมก่อน ก่อนจะเดินไป แถวชายทะเลครับชายทะเลแถวหมู่บ้านของแกอยู่เนี่ย ห่างจาก ในเมืองมาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งครับชั่วโมงหนึ่งขับรถประมาณมาชั่วโมงหนึ่ง ชื่อเมืองกี Geelong ครับกี Geelong นะ Geelong จาก Melbourne มาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้อยู่หลังสวนหลังบ้าน ดูธรรมชาติสวยๆครับดู ต้นดอกไม้กำลังออกดอกเลยสวยงามมากเหมือนเงาะเลยนะเหมือนเงาะที่เมืองไทยเลย ดอกอของยูคาลิปตัสครับ ไปสักพักจะพาไปเดินชมแถวชายทะเลกันว่าเป็นยังไง ชายทะเล เมือง Geelong นี่เมืองเป็นเมืองใหญ่นะเมืองใหญ่มากเลยใหญ่ ใหญ่อันดับอันดับต้นๆของ รัฐวิกตอเรียเลย รัฐนี้ แต่ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเดินจะเดินไปเที่ยวแถว ชายทะเลกันแบบแก นี่ลุงก็มานอนครับมานอนค้างคืนหนึ่งที่บ้านของแก หลังบ้าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ไปเจอกันตอนไป เดินชมทะเลกันเนาะครับ แต่ก่อนเดี๋ยวไปถึงทะเลนะลุงเลยแวะ มาเที่ยวสวนสาธารณะครับ สวนสาธารณะไม่ไกลไม่ไกลจากทะเลเท่าไหร่ก่อนจะไปไปดูไปชมทะเลกัน เดินเที่ยวสวน สาธารณะกันก่อนเนาะ ชมดอกไม้นานาพันธุ์กันครับ ดอกอะไรบ้างลุงก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันเดินตามมาเรื่อยๆครับ ไม่ได้มาคนเดียวถ้ามาหลาย มาหลายคนถ้ามาคนเดียวจะดีกว่านี้หน่อยเพราะจะได้ได้ถ่าย ให้ชมกันทุกที่ทุก อย่างให้ชมกัน มาหลายคนคนก็ รอกัน ก็มี ลุงก็ยิ่งมีคนชอบธรรมชาติชอบดอกไม้อยู่ด้วยนะ ก็เลยต้องช้าไปหน่อย ดูดิ สวยงามมากดอกนี้ สีหวานหวานนะสวยงามมากเลยดอกนี้ นี่ดอกอะไรครับเพื่อนๆ สวยงามสวยงาม ไปดู ดูต้นไม้ใหญ่
About a hundred and
เก่าแก่กัน
years old.
ว้าว ประมาณร้อยห้าสิบปีครับอายุร้อยห้าสิบปีต้นนี้โอ้โห เก่าแก่ครับเก่าแก่มากเลย ร้อยห้าสิบปีโอ้โห เขาจับหน่อยเขาจับเขาจับเขาจับ โอ้ต้นไม้เก่าแก่ ไม่เคยเห็น ต้นใหญ่มาก อยู่ตรง ที่เขาถ่าย ใหญ่ครับใหญ่ ตามมาครับผมตามมาชมด้วยกันมีอะไรบ้าง ดอกไม้นานาพันธุ์นะตอนนี้ ตรงข้างล่างนั้นเป็นสวนสวนกุหลาบเก่านะตอนนี้ ยังไม่บานตอนนี้เพราะหน้าร้อนก็ใกล้ใกล้จะหมดแล้ว ข้างในนี้ของเรือนเพาะชำ เรือน กระจกครับ ไปดูข้างในกันไหม เนี่ยคำอินไซด์ให้มันลุก
Um, yeah, inside that, yeah.
หลังจากมาเข้ามาข้างในกัน อุ่น เหมือน เหมือนอยู่เมืองไทยเลยครับ อากาศอุ่นมากเลย เหมือนเหมือนอยู่เมืองไทยเหมือนสิงคโปร์เลย ดอกไม้ต้นไม้ประดับครับ ว้าว so humid humid อุ่นอุ่นแบบเหมือนอยู่เมืองไทยเลย ว้าว so humid humid very humid ดู บอนก็บอน ไม่ใช่บอนสีนะแต่บอนสวยนะ บอนสวย กล้วยไม้ต่างๆนะ พันธุ์อะไรนะ ลุงไม่ทราบชื่อไม่ใช่ไม่ไม่ทราบชื่อนะพันธุ์อะไรบ้างก็ไม่รู้ ไอ้แก <laughs> เพื่อนบอกว่ามันร้อน ไป เอามาข้างนอกกันแล้วสิเอามาข้างนอกกันละไปจะเดินไปทะเลกันต่อ ไปทะเลกัน เดี๋ยวคุณป้าคุณลุงสองคนนี้ทำอะไรเนาะเนาะ คุณป้าคุณลุง นะ ไปดูต้นไม้ต้นนี้กัน เหมือนขวดขวดน้ำเนาะ ต้นนี้ แล้วก็เด็ด เป็นขวดน้ำเลย ก่อนจะออกไปข้างนอกกันนะลุงถ่ายทำต้นไม้นี้ให้ดูหน่อยอีกรอบรอบหนึ่ง ต้นขวดครับต้นขวดน้ำนะเหมือนเหมือนขวดเลย นี่ น่ารักอ่ะ ว่อนตุ๊บป่องดิ นี่ ต้นขวดน้ำ ไปออกไปทะเลกันทีนี้ทีนี้ ไปทีนี้เราก็มาถึงทะเลกันแล้วทุกคนทะเล ลมเย็นๆบรรยากาศยามเย็นครับตอนนี้เยี่ยมหลับเย็นละ พระอาทิตย์กำลังตก อากาศประมาณสิบ หกองศาตอนนี้สิบหกองศา ไปเดินลงไปข้างล่างไปข้างล่างกัน ข้างล่างข้างล่างกัน ถึงทะเลแล้ว จะทำอาร์ตนะครับอาร์ตสวยงามมากเลยอาร์ต
Oh yeah, you'll.
เดี๋ยว อาร์ตหินอ่อน หินอ่อนอันนี้หินอ่อน บรรยากาศนั่งปิกนิกกันเนาะนั่งปิกนิกปิกนิกกัน นกนางนวลนกนางนวลครับเล่นน้ำกัน สนุกสนุก เดี๋ยวเอ้ลุง พ่อลุงทำอะไรกันเนาะตรงนี้ยืนตรงตรงนี้ มองไกลๆเหมือน light lighthouse นะครับเหมือน lighthouse ลุงยืน อะไรตรงทะเลที่ ย้อนแสงด้วย ถึงตรงตรงนี้ตรงที่คนเดินมาตกปลากันครับตกปลากัน ช่วงเย็นๆมาตรงนี้หน่อยฝั่งฝั่งนี้เหมือนคล้ายๆปลาวาฬตายนะ <laughs> เหมือนเลย ใช่ป่ะเนี่ยเป็นปลาวาฬนอนตายนกจับข้างบนเต็มหมดเลย ตัวใหญ่มาก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาวาฬครับ แต่ก็ทำเป็นอาร์ตขึ้นมา ย้อนแสงหน่อยนะบรรยากาศตอนเย็นๆ ตรงโน้นเป็นเมืองครับเนี่ยในเมือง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 หลักของที่นี่ชื่อเมืองเมือง Geelong ครับเมือง Geelong ฮะนั่นแหละ ตรงโน้นแหละ มีเสาชิงช้าด้วยไงเห็นไหมเสาชิงช้า แต่เย็นเย็นเย็นแต่มีชิงช้าเล่นตรงนี้ตรงนี้ด้วย เพิ่งถามเพื่อนดูว่าเป็นเมืองใหญ่ ที่สุด ในรัฐกับในรัฐนี้รัฐ รัฐของ Melbourne วิควิกตอเรียครับ เป็นเมืองใหญ่จริงๆเมือง Geelong ครับ คนคนจีนคนเอเชียเริ่มมาตกปลาเนี่ย เป็นครอบครัวเลย แห่กันมาตกปลากันเป็นครอบ ทั้งครอบครัวเลย คนเอเชีย
Yeah.
เฮ้ย สตาร์ท
There's more over there behind you.
จับ ไม่ได้ถ้าจับแล้ว ถ้าจับแล้วจับแล้วมันสเปรย์แล้วมันยิงปืนใส่อะไรยิงปืนคล้ายๆปืนเป็นน้ำอ่ะไม่ใช่ปืนอะไรพัดเฉยแค่
My gosh, it's dangerous.
โอ้ไม่ได้พาคุณ นั่น เนอะ
Oh, weird. And this one is okay.
โอเคโอเค
Yeah, have you touched it?
เหมือนอะไร เหมือนแตงครับเหมือนลูกแตงเป็นเป็นน้ำน้ำเป็นน้ำน้ำหน่อย
Or something.
จับขึ้นมามันยิงปืนใส่เลยนะปืนเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> ตกใจเลย โอ้ย Don't know what is it. เมืองเมือง Geelong ครับเป็นเมืองที่ชอบ ชอบสร้าง รูปปั้นครับรูปปั้นขึ้นมา จะเห็นทุกๆที่เลยทุก ทุกซอยทุกมุมครับเป็นรูปปั้นแบบเป็นไม้นะเป็นไม้ นี่ไม้เขาแกะสลักขึ้นมา ก็ทำเป็นน่ารักครับน่ารักสวยดี เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ครับเมือง Geelong เมืองเป็นเมืองนี้ แต่รูปปั้นมีมีอ่าชื่อเสียงชื่อ อ่า อ่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่า มีเรื่องราวประวัติประวัติมาเนาะเรื่องราวประวัติมาเมื่อเมื่อเมื่อก่อน แต่ละอันจะมีเรื่องราวมา แต่ลุงก็ไม่ทราบชื่อกันว่าเป็นเรื่องราวแบบไหนอะไรบ้างก็ไม่ทราบ ก็ถ่ายทำให้ เอฟ ซี ชมกันเนาะว่าเป็นยังไงไปตามมาชมดูเรื่องเลยครับมีอะไร ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้วลงมาข้างล่างกัน จะเดินไปตรงนู้นมัน เป็นไงจะถึงไหม เดินลงมาตรงข้างล่างกันก็เป็นเป็นสระนะคล้ายๆสระว่ายน้ำแบบขนาดใหญ่ แต่สระนี้ ต่อจากข้างนอกได้ครับต่อจากน้ำทะเลข้างนอกนะลงมาข้างล่างได้ เนี่ยจะเป็นสระเขาเรียกว่าสระ open เนาะ open open สระ สระน้ำเค็มอ่ะ นี่ ข้างล่างฝั่งออกไปฝั่งโน้นก็เป็นเป็นเป็นทะเล มานี้ก็เป็นน้ำ แอ่งน้ำสำหรับว่ายกัน แต่น้ำทะเลเหมือนกันแหละ โอ้แบบน่าว่ายเนาะ ถ้าอากาศร้อนร้อนร้อนๆเล่นน้ำแบบนี้ เล่นน้ำสบายเลย เนี่ยมีทางคนเดินครับเดินอ้อมครับล้อมอ้อม ตรงสระนี้ ดีกันเนาะดีดีดี บรรยากาศครับบรรยากาศตาม เมือง ตามชายหาด เมื่อ เมื่อบรรยากาศตอนเย็นๆบรรยากาศดีดีมากเลย เดินตามหนวดหนวดมาครับก็เป็นไง เนี่ยตอนนี้ลุงก็มาเดินอยู่ตรงจุดกลางครับอยู่กลางสระว่ายน้ำนะ สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ สระว่ายน้ำ เป็นน้ำทะเลครับน้ำทะเล นี่ ต่อจากข้างนอกมาใส่ข้างในได้ นี่แต่หน้าถ้าหน้าร้อนนะคนคงจะเยอะตรงนี้บริเวณนี้ แต่มันมันหน้ากำลังเข้าหน้าหนาวแล้วครับอากาศเริ่มเย็นแล้ว เป็นที่กระโดดน้ำ ที่ลงเล่นก็มีเห็นไหมเป็นบันไดลงไปข้างล่างก็มี บันได ที่กระโดด ก็มี ใต้ใต้สะพานนะเป็นกรงเหล็กนะกรงเหล็กคล้ายๆก็ทำมาให้ปลาฉลามแล้วไปให้ สัตว์น้ำที่มีตัวใหญ่ขนาดใหญ่ครับ ลอยข้ามเข้ามาข้างในบริเวณ บริเวณแหล่ง แหล่งแหล่งว่ายน้ำนะแหล่งสระไว้ตรงสระว่ายน้ำนี่แหละ แต่ก็ทำก็ทำดีนะ เออทำดี ก็ท่าดี ใหญ่กว้างขวางมากเลย โอเค ถึงฝั่งละถึงฝั่งละ นี่รูปปั้นอะไรนี่เออรูปปั้นอ่า S R L S รูปปั้น อ่า เรียกว่าอะไร พวก นัก พนักงานดูแลความปลอดภัยทางทะเลครับไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ ไปทางทะเลลุงก็ไม่รู้แปลเป็นไทยไปยังไง สวยดี อากาศจำเย็นร่มรื่นดีครับนี่เย็น สิบห้าสิบหกองศา ลมเบาๆครับบรรยากาศดีมากเลย ไม่ร้อนไม่หนาวมาก ลมก็ไม่ ไม่แรง ไป ชายหาด หาดทรายสวยสวยขาวสวยเด้อ ไปนี่ลุงก็มาถึงตรงนี้ละ ถึงตรงนี้แล้ว เป็นสถานที่อะไรก็ไม่รู้ที่คล้ายๆรถรถแทมรถอะไรลงไป ผูกซ่อมข้างในนะสมัยก่อนนะนานแล้วสมัยก่อนครับตรง โอ้ที่เดินเยอะแยะครับที่เดินมีเยอะแยะเลยเดินเล่นเดินตามชายทะเลทะเลกัน สวยงาม
Thank you so much for that.
มีคนตกปลากันเต็มเลย ปลากัน มีดำ พวก life saver กัน เป็นปั้นปั้นแถวๆนี้ น่ารักดี ดูนกพารากันกันทุกคนนกพารากัน ตัวใหญ่มากคือดิ ตัวใหญ่ ใหญ่จริงๆเนาใหญ่เท่า เอวเลยคนเลยนะน่ะ เดินเข้าไปใกล้ๆดูกันเลยนะ ดูดิ นั่งคู่กับนกนางนวล ตัวใหญ่ขนาดไหน ใหญ่มากมาก ใหญ่มาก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  น่ารักดี ไปบรรยากาศยามตอนนี้ยามเช้านะครับตอนนี้มารอบใหม่ลงมาอีกรอบหนึ่งช่วงเช้าครับ ช่วงเช้าบรรยากาศยามเช้าที่ เดินตาม ชายทะเลกัน เมือง Geelong ครับเมือง Geelong มารอบมารอบสองวันนี้ สวยงาม ชอบดูลุงชอบดูหุ่น หุ่นปั้นตามชายทะเลนะชอบชอบ หุ่นปั้น อะไรพวกนี้ หุ่นที่ปั้นสวยๆสวยมีโต๊ะนั่ง ริมทะเล สวยน่ารักดี เนี่ยหุ่นปั้นแบบเนี้ย ปั้นสมัยก่อน ทริปยาวๆชม ทะเลชมสวน ตามหมู่บ้านเมือง Geelong ครับเมือง Geelong เมืองที่ใหญ่ อันดับหนึ่งของรัฐวิกตอเรีย เมือง Melbourne เนาะ ไปเดี๋ยวก็จบที่นี้ก่อนเนาะ ไป ชอบกันก็ กดแชร์กันเลยนะครับผมไปสวัสดีครับผม สวัสดีครับ